ครับสำหรับการใช้งานมือถือหลายคนต้องการจำกัดการใช้แอปนะครับ บางคนให้คนอื่นใช้ จำกัดเวลานะครับ หรือบางคนอาจจะหาซื้อให้ลูกๆใช้แล้วก็จำกัดเวลาการเข้าถึงแอปต่างๆนะครับ เราสามารถ setting การตั้งค่าการเข้าถึงจำนวนเวลา ของแต่ละแอปที่จะเล่นได้นะครับ โดยเพื่อนเข้าที่ setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาในส่วนของแอป ตัวนี้นะครับ เลือกเมนูในส่วนของ เวลาอยู่หน้าจอนะครับ ก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่นเราต้องการจำกัดการ เข้าแอป YouTube นะครับ แต่นะครับ จากนั้นเลือก เวลานะครับ ต่ำสุด 5 นาทีนะครับ สูงสุด ก็ 24 ชั่วโมงนะครับ ในการใช้งาน นะครับ 0 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งค่าดูนะครับ มีการตั้งค่า เวลาไว้ 5 นาทีนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้ 3 นาทีไปแล้วนะครับ ตัวจับเวลาการใช้งานแอปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าแอป YouTube นะครับ แล้วก็เราดูนะครับว่า จะ หมดเวลาแล้วแจ้งเตือนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราแบ็กกลับไปดูนะครับ ในส่วนของเวลานะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลอง เล่นใน playlist นะครับ กับสำหรับใครที่ใช้ MacBook นะครับ แล้วก็ต้องการถอด จอเสริมนะครับ ตัวนี้จอ เดี๋ยวเราดูนะครับว่า เมื่อหมดเวลาการใช้งานนะครับ จะขึ้นการแจ้งเตือนลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งปกติ Android หลายรุ่นก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ตัว Honor 200 Lite ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ macOS ขอไปครับ Magic OS 8 นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตัว setting นะครับ ตอนนี้เราเปิด YouTube อยู่นะครับ เราดูเวลานะครับ ในส่วนของ เวลาหน้าจอนะครับ YouTube ไป 4 นาทีแล้วนะครับ อีกนาทีเดียวแล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะมีการแจ้งเตือนลักษณะ อย่างไรนะครับ มีการแจ้งเตือนว่าเหลืออีก 1 นาทีนะครับ YouTube จะหยุดชั่วคราวนะครับ จนกว่าจะตั้งค่า setting ก็จะมีแถบแจ้งเตือนด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ยังเล่นอยู่ปกตินะครับ รอครบ 5 นาทีนะครับ ตอนนี้ยังเล่นอยู่นะครับ หยุดแล้วนะครับ ตัว YouTube เพื่อนๆสังเกตนะครับ ในวิดีโอด้านหลังยังเล่นอยู่นะครับ แอปหยุดชั่วคราวนะครับ ตัวจับเวลาหมดแล้วนะครับ ก็ตัว YouTube ที่เราเปิดก็จะจางลงนะครับ ว่ามี pop-up ขึ้นมาแจ้งเตือน แต่ตัว วิดีโอที่ขึ้นอยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เบื้องหลัง ในการดูนะครับ ก็จะดูไม่ชัดเหมือนกับเราดูปกติทั่วไปนะครับ เรากดตกลงนะครับ เห็นไหมครับ ตัว YouTube ก็จะปิดไปนะครับ นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็ตัวแอปก็จะสีจางลงนะครับ แอปในไอคอน ต่างๆนี่ครับ ตัววิดเจ็ตต่างๆก็จะจางลงนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูอีกครั้งนะครับ ขึ้นว่า หมดเวลานะครับ หากเราต้องการ ตั้งค่านะครับ ก็เลือกตั้งค่า ไปปิดตัว จับเวลาการใช้แอป YouTube นะครับ นี่ครับ ลบการจำกัด ก็กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็ใช้งาน ได้ปกติ เพื่อนๆลองไปใช้งานตั้งค่ากันดูนะครับ